สวัสดีครับ วันนี้พบกับเอ็มสายบุญครับ มาแนะนำพระที่จะให้ท่านไปบูชาแล้วคาดแคล้วปลอดภัยครับนั่นคือพระหลวงพ่อโสธรครับณทรงฟ้าโมทรงดิน พุทธทรงศิลป์ทาทรงสมุทรยะทรงอากาศ พุทธังคาดแคล้วธัมมังคาดแคล้ว สังฆังคาดแคล้ว สัตทูภัยพานวินาศสันติครับ ขอให้องค์บารมีหลวงพ่อโสธรครับ ขอให้บารมีหลวงพ่อโสธรคุ้มครองทุกท่านแล้วกันครับ วันนี้มาแนะนำอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสะสมบูชาเป็นอย่างยิ่งครับสำหรับ เลื่อนยศคาดแคล้วปลอดภัยนั่นคือรุ่น ยกฉัตรทองคำครับ ปี 2539 ครับ วันนี้มีตัวอย่างมาให้ดูนะครับ จะมีเนื้อเงินเนื้อ 3K และเนื้อผงพุทธคุณครับ ซึ่งตัวนี้จะมีเนื้อทองแดงด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูเนื้อเงินกันก่อนเลยครับ เนื้อเงินจะเป็นเหรียญครับวันนี้เดี๋ยวขอซูมกันดูครับรุ่นนี้น่าสะสมบูชาแล้วสวยมากครับนี่ครับ นี่ครับ นี่เป็นเนื้อเงินครับ เนื้อเงินครับ เนื้อเงินนะครับ โอ้โห นี่ครับ กับรุ่นยกฉัตรทองคำครับ ปลุกเสกพุทธาภิเษกวันที่ 5 กันยายน 2539 ครับนี่ครับ อันนี้คือเนื้อเงินนะครับ พร้อมใบรับรองการผลิตต่อโค้ดที่ข้างเหรียญนะครับ จะมีการต่อโค้ดที่ข้างเหรียญตรงนี้นะครับ จะมีการต่อโค้ดที่ข้างเหรียญนะครับ นี่เดี๋ยวผมมาให้ดูครับมีหรือเปล่าเห็นไหม นี่ครับ ต่อโค้ดที่ข้างเหรียญนะครับนี่นะครับ นี่คือเนื้อเงินครับ ตัวนี้จะมีใบรับรองการผลิตเป็นอย่างนี้นะครับนี่ครับใบรับรองการผลิต เนื้อทองแดงก็มีใบรับรองการผลิต เนื้อ 3K ก็มีใบรับรองการผลิตนะครับ เนี่ยครับเป็นเหรียญขัดเงาที่ระลึกครับ หลวงพ่อโสธรพปลอครับ วัดโสธรวรารามวรวิหาร8 ริ้ว วันที่ 5 กันยายน 2539 ครับ รุ่นยกฉัตรทองคำครับ เป็นเนื้อเงินขัดเงาพ่นทรายครับน้ำหนัก 11.44 กรัมขนาด 28 มิลลิเมตรครับนี่นะครับใบรับรองการผลิตเนี่ยมีทั้งเนื้อเงินแล้วก็เนื้อ 3K นะด้วยเลยนะครับ แล้วก็เนื้อทองแดงด้วยนะครับนี่ครับ ใครสะสมบูชาก็รุ่นนี้ก็น่าสะสมอีกหนึ่งรุ่นครับองค์หลวงพ่อโสธรครับ ตอนนี้ราคายังไม่แรงน่าสะสมได้นะครับ ถ้าเป็นเนื้อทองแดง เนื้อ 3K ก็อยู่ที่หลักร้อยอยู่นะครับถ้าเป็นเนื้อเงินก็หลักพันต้นๆนะครับ ถ้าเป็นเนื้อผงก็อยู่ที่หลักร้อยเช่นเดียวกัน ต่อไปเรามาดูเนื้อ 3K เลยครับ ที่ 3K ที่ผมได้มานี่จะเป็นกล่องนี่นะโอ้โหกล่องแดงนึกว่าเนื้อนะนึกว่าเนื้อทองคำครับตกใจหมด โอ้โหนึกว่าเนื้อทองคำเนี่ยครับข้างในจะกล่องก็จะเขียนว่าเนี่ยครับ รุ่นยกฉัตรทองคำนะครับใบรับรองการผลิตก็ชัดเจนนะครับนี่ ใบรับรองการผลิตก็ชัดเจน เช่นเดียวกันก็คือเนื้อทองแดงชุบทองไมคอน3กษัตริย์ครับน้ำหนัก 10.33 กรัมนะครับนี่ใบรับรองการผลิต เดี๋ยวมาดูรูปแบบหรือมาดูเหรียญกันเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูเหรียญกันดูนะครับ นี่โอ้โห นี่คือเหรียญ 3K นะครับ นี่คือเหรียญ 3K นะครับ นี่คือเหรียญ 3K นะครับ โอ้โหครับนี่ครับ โอ้โหสวยมากครับเหรียญ 3K ครับ สวยเหมือนทองคำเลยนะครับ หลักๆก็จะเป็นเนื้ออะไรนะครับที่เขาบอกเมื่อกี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ เป็นเนื้อทองแดงชุบทองไมคอน 3K นะ โอ้โหสวยมากครับนี่ครับ นี่ครับใครเช่าหาบูชาก็เช่าโอ้โหสุดๆเลยครับข้างล่างเป็นพปลอีกนะครับ ต่อไปครับ สุดท้ายครับสุดท้ายก็จะเป็นเนื้อผงนี่เนื้อผงพุทธคุณครับ เนื้อผงพุทธคุณโอ้โหกล่องเดิมๆเหลืองเลยนะครับนี่เนื้อผงพุทธคุณด้านหลังก็ ด้านหลังของกล่องก็จะเป็นนี่เลยครับ โอ้โหปลุกเสกไว้ที่ไหนด้านหลังกล่องก็เรียบร้อยนี่ดูกล่องก็ได้นะครับนี่กล่องเหลืองเลย <laughs> นี่ครับรุ่นยกฉัตรทองคำมาดูเนื้อผงพุทธคุณนี่ครับ นี่ครับปิดทองอย่างสวยนะครับนี่ครับเนื้อผงพุทธคุณนะครับ ปิดทองสวยมากครับด้านหลังก็จะเป็นยกช่อฟ้ากับรุ่นมีตะกรุดด้วยนะรุ่นนี้ฝังตะกรุดนี่ฝังตะกรุดนะครับ ตะกรุดนี่ก็ต่อโค้ดด้วยนะครับตะกรุดนี่ก็ต่อโค้ดนี่ด้านหลังก็จะเป็นนี้ครับ โอ้โหนี่คือเนื้อผงพุทธคุณนะใครชอบแบบไหนก็สามารถที่จะเช่าหาบูชาได้นะครับกับ หลวงพ่อโสธรรุ่นยกฉัตรทองคำนะครับนี่ที่ผมชอบมากก็จะเป็นเนื้อ โอ้โห 3K นะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามเอ็มสายบุญด้วยนะครับ ขอให้ท่าน โชคดีเฮงเฮงรวยรวยครับสวัสดีครับ